สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 21 กรกฎาคม 2565 สีมงคลวันนี้นะคะจะมีสี แดง ขาว และเขียว เลขเด่นประจำวันนี้นะคะจะมีเลข 6 เลข 1 เลข 5 เลข 2 และเลข 8 นะคะ เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 615 612 618 152 158 528 526 286 281 และ 865 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 61 65 62 68 15 12 18 52 58 และ 28 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคนะคะจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังสอนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้และนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตเลขรถเข็นศพเลขฝาโลง เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอาทิตย์ทำบุญลงศพนะคะเลขรถ เลขสลิป4ตัวท้ายนะคะในการโอนเงินทำบุญกับลงศพเนี่ยนะคะคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 19308 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากความฝันช่วงนี้คนวันจันทร์จะฝันแม่นฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้นฝันถึงรถฝันถึงบ้านฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยและนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าหรือสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันจันทร์สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 17825 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บิลต่างๆบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์ที่มีแจ้งมาในวันนี้2ตัวท้าย3ตัวท้ายนะจำนวนเงินนะคะก่อนจุดหลังจุดนิยมคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร 12689 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อนำโชคจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคและนอกจากนี้2ตัวท้าย3ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางวันนะคะ วันนี้นะคะเสริมดวงทำดีกับคนท้องแล้วก็อุดหนุนคนท้องนะคะเวลาเขาเอาของมาขายกับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางวัน 12074 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่หากแม่คุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะและนอกจากนี้นะคะ ถ้าเดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะหรือถ้าคุณมีรถที่ถูกเฉี่ยวชนนะคะหรือกำลังเข้าซ่อมรถคันนั้นคือสื่อนำโชคของคุณค่ะเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะวันนี้ทำดีกับแม่ถ้าแม่คุณยังอยู่นะคะและนอกจากนี้นะคะทำบุญเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตหรือคนที่เกิด ประสบอุบัติเหตุนะคะทำบุญกับมูลนิธิปอเต็กตึงหรือร่วมกับตัญญูนะคะหรือทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญลงศพนะคะเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 31682 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะสื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถที่คุณนั่งในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรถรับจ้างรถประจำทางนะหรือรถส่วนตัวนะทะเบียน คันที่นั่งวันนี้แหละคือสื่อนำโชคของคุณ และหากวันนี้คุณไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยารอรับวัคซีนหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารคือสื่อนำโชคของคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 72085 ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคนะคะจะมาจากอายุคนรักอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของที่คุณรักนะคะและนอกจากนี้หากคุณมีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคของคุณเสริมดวงด้านโชคลาภวันนี้ของคนวันศุกร์นะคะทำบุญกับคนพิการมูลนิธิคนพิการมูลนิธิคนพิการแขนขาคนพิการดวงตาเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 61528ท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่ออายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อหากพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านนะคะและนอกจากนี้นะคะ4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันเสาร์เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะทำบุญถ้าคุณพ่อยังอยู่ทำดีกับพ่อพูดจาดีๆกับพ่อนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวเลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นสำนวนคนวันเสาร์84319นะคะ เวลาเสี่ยงโชคนะคะซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9พิจารณาจากเลขเด่นประจำเกิดจะประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันนะคะแล้ววันนี้ช่วงบ่ายๆนะคะประมาณบ่าย3บ่าย4นะคะ ฮานอยพันล้านนะฮานอยพันล้านเมื่อวานนี้นะคะคงจะได้โชคกันหลายๆคนเลยนะคะฮานอยพันล้านถ้าใครติดตามในเพจ แม่มดหน่องนะคะหรือเพจอาจารย์หน่องนะคะวันนี้เราเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นการเพจโพสต์ลงเพจนะคะฮานอยพันล้านนะคะวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยกันตลอดทั้งวันนะคะสวัสดีค่ะ